พระขรรค์เป็นเทพสตาวุธท่านจะเห็นเทวดาถือพระขรรค์ทรงพระขรรค์ก็จะมีหลายลักษณะการหล่อด้วยทองสำริดหรือจะเป็นทองคำเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์จะมีพระเกจิอาจารย์อยู่องค์หนึ่งครับอยู่ที่เพชรบุรีได้นำเอาเขาไฟเผือกมาทำเป็นพระขรรค์เป็นเทพสตาวุธเป็นความเชื่อว่าเขาไฟเผือกนี้ได้รับพลังจากจักรวาลตอนนี้วัสดุที่นำมาแกะก็ต้องหาจากเขาฝ่ายซึ่งเป็นของพระเกจิอาจารย์ดังในอดีตได้ทำพิธีเทวตาพีก็จะเป็นเขาฝ่ายที่โดนฟ้าผ่าตายเขาได้นำเอาหนังหรือกระดูกไปทำเป็นเครื่องรางของขลังและเขานี่นำมาทำเป็นพระขรรค์เขาไฟเผือกนี่คือชิ้นส่วนที่นำจากเขาเนี่ยเอามาเลื่อยเอามาแกะทำพิธีเทวตาพีเสร็จแล้วก็นำมาแกะเป็นพระขรรค์เขาไฟเผือกเป็นเทพสตาวุธที่จะสำหรับไว้ทิ่มแทงสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลให้มารายหายสิ้นเขาไฟเผือกมีอันเล็กอันใหญ่นี่คือหนึ่งเดียวแต่ละอันไม่เหมือนกันเพราะว่าแกะมือแล้วก็จะจานอักขระที่ใบทุกใบเป็นหัวใจต่างๆนะฮะนี่ครับให้ท่านชมเลยนะแต่ละอันนี่สวยๆหมดเลยนะฮะอันนี้ครับจะเป็นใบเขาไฟเผือกแล้วก็ด้ามนี่ก็จะเป็นไม้พญาดำดงและส่วนปลายก็จะเป็นพระปิดตาจะเป็นเสือนะฮะบางใบนี่จะดำเพราะว่ามีเขาไฟเผือกที่พญาราหูท่านประทับท่านเสด็จนี่คือเรื่องของคงทนสิทธิ์นะฮะพระขรรค์มหาเทพพระขรรค์เทพสตาวุธของเทวดาพระขรรค์เขาไฟเผือกมีเล็กมีใหญ่มีกลางก็ปลุกเสกโดยพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์เป็นร้อยๆองค์บางองค์ก็ละสังขารไปแล้วนะฮะผมยกตัวอย่างนะอย่างหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะท่านได้อธิษฐานจิตได้ปลุกเสกนี่คือหลวงปู่บุญมาวัดถ้ำโพงพางอยู่ที่ปะทิวจังหวัดชุมพรท่านได้เมตตาอันนี้ก็คือหลวงปู่พรหมวัดบ้านสวนอยู่ที่ควนขนุนจังหวัดพัทลุงท่านก็ได้เมตตาปลุกเสกนี่คือครูบากฤษณะ ขับอยู่ที่โคราชเทพเจ้าแห่งเทพมรจำแรงได้เมตตาปลุกเสกครูบากฤษณะบอกว่านี่คือสุดยอดของเครื่องรางของขลังก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆอีกหลากหลายองค์ได้ปลุกเสกวัตถุมงคลพระขรรค์เทพสตาวุธนี่คือหลวงปู่นนท์สำนักสงฆ์เขาพันธูปท่านก็ได้อธิษฐานจิตได้ปลุกเสกให้นะนี่คือหลวงปู่เขียนสำนักสงฆ์บ้านพลศิลป์อยู่ที่เขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีท่านก็ได้เมตตานี่คือภาพของพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกแต่ละองค์เท่าที่เราได้บันทึกเท่าที่เราได้เก็บไว้นี่คือตำนานนี่คือประวัติศาสตร์นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามเรื่องราวของพระขรรค์เขาไฟเผือกนะ